บทที่สิบห้า หนองสาหร่าย ครูกับศิษย์พากันเดินจากหมู่บ้านไปออกท้องทุ่ง ที่หมายคือหนองสาหร่าย บึงใหญ่กลางทุ่งกว้าง คนเป็นศิษย์แบกเสื่อ หากข้างในนั้นเป็นปืนแก๊ปห่อด้วยผ้าขาวม้า เดินตามหลังคนเป็นครู ผู้ซึ่งแม้จะเดินตัวเปล่า หากก็ไม่ค่อยจะตรงทางด้วยว่ายังไม่ส่างเมา หนุ่มน้อยยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องที่พูดกับเด็กหญิงแต้ม ไม่อยากจะโทษว่าเป็นความผิดของเด็ก เพราะผู้ใหญ่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง นึกถึงคำสอนของยายเรื่องมงคล ซึ่งยายบอกว่า พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ มงคลข้อที่สี่ การอยู่ในถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมดี ตัวเขาอยู่ในถิ่นมีสิ่งแวดล้อมดีมาโดยตลอด กระนั้นก็ยังประพฤติตัวเกกมะเรกเกเร เอาดีไม่ค่อยจะได้ แต่เด็กหญิงแต้มนั้นอยู่ในถิ่นที่มีสิ่งแวดล้อมเลว ไฉนจะเอาดีได้เล่า หนุ่มน้อยลืมไปว่าตัวเขาก็ละเลยมงคลข้อแรก คือไม่คบพาล ผู้ชายที่เขากำลังเดินตามหลังต้อยๆอยู่นี้เป็นพาล เขาไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้ ครูครับ ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องส่วนตัวของครูได้หรือเปล่าครับ เด็กหนุ่มตัดสินใจแล้วว่าจะต้องหาทางช่วยเด็กหญิงแต้ม เอาเลย เอ็งอยากจะพูดอะไรก็ว่าไปเลย เรามันเพื่อนกันนี่นะ ครูชิ้นว่า แต่ครูต้องให้สัญญานะครับว่า จะไม่ลงโทษนางแต้มมัน แล้วก็อย่าคิดว่าผมละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของครู นางแต้ม มันไปว่าอะไรเองหรือ บอกมาเถอะ ข้าจะเฆี่ยนมันให้หลังลายเลย ข้าไม่ใช่พ่อที่เข้าข้างลูกของตัวเองหรอกนะ คนอย่างไอ้ชิ้น เพื่อนต้องมาก่อนลูก จริงไหมวะ คนพูดหันมาตบไหล่คนเดินตามหลัง มันไม่ได้ว่าอะไรผมหรอกครับ แต่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลม หนุ่มน้อยพยายามอธิบาย ไฟอะไรล่ะ เอ็งจะตัดไฟอะไรที่ไหน คือผมเพียงแต่เปรียบเทียบนะครับ ผมเป็นห่วงไม่อยากให้นางแต้มมันเสียเด็ก เสียเด็กยังไง ครูชิ้นยังคงไม่เข้าใจ ครูต้องรับปากผมก่อนว่าจะไม่ไปด่าหรือไปเคี่ยน ตีนางแต้มมัน แล้วผมจะเล่าให้ฟัง ตกลงตกลง ข้าสาบาน ว่าข้าจะไม่ทำอะไรมัน หนุ่มวัยสิบหกเพิ่งจะเข้าใจว่า เหตุใดเด็กหญิงแต้มจึงชอบสาบาน และนี่กระมังที่คนโบราณเขาพูดกันว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ความจริงผมก็ไม่อยากจะละลาบละล้วงเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของครู หนุ่มน้อยออกตัวไว้ก่อน ผู้ชายข้างหน้าหยุดเดิน หันมาบอกคนที่กำลังเดินตามหลังว่า เอาเลยไอ้หนุ่ม เอ็งอยากจะพูดอะไรก็รีบรีบพูดเสีย เพราะประเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปให้ถึงหนองสาหร่ายก่อนตะวันตกดิน หนุ่มเจริญจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ครูชิ้นฟัง พร้อมสรุปในตอนท้ายว่า ผมกลัวว่านางแต้มมันจะกลายเป็นเด็กใจแตก เลยต้องเล่าให้ครูฟัง เผื่อครูจะได้หาทางแก้ไข เมื่อเขาเล่าจบ ครูชิ้นหัวเราะและก็พูดขึ้นว่า ไอ้หนุ่ม ขอบใจที่อุตส่าห์เป็นห่วง แต่ข้ากลับเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร มันเรียนรู้ไว้แต่เนิ่นๆอย่างนี้ก็ดีแล้ว อีกหน่อยมันโตจนมีลูกมีผัวก็จะได้ไม่ต้องมานั่งสอนกันให้เสียเวลา ได้ฟังถ้อยคำของครูชิ้น หนุ่มเจริญถึงกับอึ้ง แต่แล้วก็คิดได้ว่า ไม่ใช่กงการอะไรของเขา ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้มากกว่านี้ นางแต้มเอ้ย ข้าช่วยเอ็งได้แค่นี้แหละ เอ็งช่างโชคร้ายเหลือเกินที่เกิดมาเป็นลูกครูชิ้น ก้มหน้าก้มตารับกรรมไปเถอะนะ มีอะไรจะพูดอีกไหม คนเป็นครูถาม คงไม่มีแล้วล่ะครับ หนุ่มน้อยตอบ เพราะรู้ดีว่าขืนพูดไปก็ไร้ประโยชน์ ดีไม่ดีแกอาจจะโกรธและเปลี่ยนใจไม่สอนวิธียิงนกให้เขาก็เป็นได้ ถ้าเช่นนั้นก็เร่งฝีเท้าเข้าหน่อย อีกสักพักใหญ่ๆก็จะถึงแล้ว คนทั้งสองต่างเดินตามกันไปเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรอีก หากในความเงียบนั้น ต่างคนต่างคิด คิดกันคนละอย่าง ครูชิ้นกำลังคิดว่า วันนี้หลังจากยิงนกเสร็จ ก็จะหิ้วมันกลับบ้านสองสามตัว เอาไปให้นางสาลี่แกงเผ็ดไว้กินแกล้มเหล้า แกไม่เคยคิดถึงลูกๆว่าจะอยู่จะกินกันอย่างไร ยกให้เป็นหน้าที่ของนางสาลี่ ที่จะหุงหาสู่กันกิน เงินเดือนแกก็แบ่งให้ใช้ทุกเดือน ข้าวปลาอาหารก็ไม่ต้องซื้ออะไรมาก นางสาลี่มีที่นาอยู่ห้าสิบไร่ ซึ่งได้รับมรดกมาจากบิดามารดา หล่อนให้คนอื่นทำโดยคิดค่าเช่าเป็นข้าวเปลือก ไร่ละ สิบหกถังต่อหนึ่งปี จึงได้ข้าวเปลือก ถึงแปดเกวียนเก็บใส่ยุ้งไว้ เมื่อต้องการข้าวสารก็จะเกณฑ์พวกลูกๆมาช่วยกันตำ เก็บใส่กระสอบเอาไว้หุงกิน ส่วนกับข้าวนั้นก็จะซื้อเฉพาะที่จำเป็น พวกลูกๆขยันหาปูปลามาให้ ทั้งยังช่วยเก็บผักหักฟืนมาสู่กันกินกันใช้ ด้วยเหตุนี้ ทั้งลูกทั้งเมียจึงไม่ได้เป็นอุปสรรคหนักหน่วงสำหรับครูชิ้นแต่ประการใด ข้างฝ่ายหนุ่มเจริญนั้นเล่าเขารู้สึกสังเวชใจ ที่ได้รู้เห็นความเป็นไปในครอบครัวของครูชิ้น แล้วก็นึกเลยไปถึงบ้านอื่นๆ ที่หัวหน้าครอบครัวเป็นคนขี้เหล้าเมายา ว่าจะเป็นแบบเดียวกับบ้านนี้หรือไม่ พ่อกับแม่จะทำรุ่มร่ามประเจิดประเจ้อ ให้ลูกเห็นหรือเปล่า เด็กผู้หญิงในหมู่บ้านที่แอบหนีตามผู้ชายไป ทั้งที่อายุยังไม่ครบสิบห้าปีบริบูรณ์นั้น คงจะเห็นการกระทำของพ่อกับแม่เหมือนกับเด็กหญิงแต้มเห็นอยู่ทุกวันก็เป็นได้ เด็กหนุ่มรู้สึกเมื่อย จึงย้ายปืนจากบ่าซ้ายมาไว้บนบ่าขวา เขาเดินลัดเลาะไปตามคันนา ตามหลังครูชิ้นซึ่งเดินไม่ค่อยจะตรงทาง และทำท่าจะตกจากคันนาก็หลายครั้ง ชาวนากำลังเกี่ยวข้าวเพราะเป็นฤดูเก็บเกี่ยว บางคนก็ร้องทักทายเมื่อครูชิ้นเดินผ่าน หากก็มีหลายคนที่แซงทำเป็นไม่เห็น ไม่อยากทักทายปราศัย ด้วยว่าชังในความประพฤติของแก ชั่วโมงต่อมา คนทั้งคู่ก็ถึงบึงใหญ่กลางทุ่งกว้าง ที่มีชื่อว่าหนองสาหร่าย บนพื้นผิวน้ำมีผักนานาชนิดขึ้นอยู่เต็ม ทั้งสายบัวซึ่งออกดอกสีบานเย็น ผักบุ้งผักแว่นผักกระเฉด และผักสันตวา ผักเหล่านี้สามารถนำไปจิ้มน้ำพริก ปลาร้า กินกับข้าวได้ น้ำในบึงใสแจ๋วจนเห็นหมู่ปลาที่พากันแหวกว่ายเล่น ฝูงนกยางและนกกระสาต่างก็บินฉวัดเฉวียนเวียนวน ตาจับจ้องมองลงมายังพื้นน้ำ คอยโฉบเฉี่ยวปลาที่เคราะห์ร้ายกินเป็นอาหาร นกยางจะกินแต่สัตว์มีชีวิตเช่นหอยปูปลา หากไม่กินพวกพืชผัก ส่วนนกกระสานั้นกินทั้งสองอย่างด้วยว่าจับปลาเก่งสู้นกยางไม่ได้ โอ้โห ยังกับสวรรค์นะครับครู ผมไม่ยักรู้ว่าตำบล บางม่วงหมู่จะมีสวรรค์บนดินด้วย หนุ่มน้อยมีท่าทางเริงร่า เขาคิดไปถึงเพื่อนเกลอทั้งสอง คือนายจุกกับนายโกะ คิดว่าวันหลังจะต้องชวนกันมายิงนกตกปลาณที่แห่งนี้ เอ็งไม่เคยมาหรอกหรือไอ้หนุ่ม ไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรก ครูคงมาบ่อยสินะครับ ตอนหลังๆก็ไม่ค่อยบ่อยนักหรอก แต่ตอนหนุ่มๆข้ามาแทบทุกวัน หนีโรงเรียนมากับพวกเพื่อนๆครูชิดเล่าถึงอดีต ท่าทางโอ้นิดๆเสียดายจังที่ผมลืมติดเบ็ดมาด้วย ไม่เช่นนั้นก็ตกปลาดุกไปต้ม หม้อปลาร้า แล้วก็ตกปลาช่อนไปแกงส้ม เขาลืมเรื่องที่ยายห้าม วันนี้เราไม่ได้หาปลานะเว้ยไอ้หนุ่ม เราจะมายิงนกกัน ข้าจะสอนเคล็ดลับในการยิงนกให้ ส่วนเรื่องปลานั้นวันหลังค่อยเอาแหมาทอด เอ็งจะเอากี่กระชุกก็ได้ คนเป็นครูว่า แล้วผมจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าครับ น้ำใสแจ๋วอย่างเนี้ยหน้าดำผุดดำว่ายเล่น หนุ่มน้อยยังไม่ทิ้งความเป็นเด็ก ตามใจเอง แต่ข้าไม่เล่นด้วยหรอกนะ ข้าเป็นโรคกลัวน้ำ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เล่นก็ได้ เขาคิดว่าวันพรุ่งนี้ค่อยชวนนายจุกกับนายโกะมาเล่น อดใจรออีกวันเดียวจะเป็นไรไป เอาละถ้าเองหายเหนื่อยเราก็จะลงมือกันเลย ผมไม่เหนื่อยหรอกครับเห็นสวรรค์แล้วหายเหนื่อยเลย แต่ว่าครูเธอเดินมาตั้งไกลคงเหนื่อยแย่ ไม่เป็นไร คนอย่างข้าอดทนได้ ทั้งอดทั้งทนเชียวละ ถ้าอย่างนั้น ผมก็พร้อมที่จะเรียนแล้วครับ งั้นก็ส่งปืนมา หนุ่มน้อยคลี่เสื่อและผ้าขาวม้าออกหยิบปืนส่งให้คนเป็นครู มีกระสุนกี่นัด หกนัดครับ ดีวันนี้เอาแค่หกนัดก็พอรับรองได้นกเป็นร้อยๆตัวเลยละ นกยางหรือนกกระสาครับ เอานกกระสาดีกว่า นกยางเนื้อมันเหม็นเขียว เขาไม่นิยมกินกัน และนกกระสาเป็นยังไงครับ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ยิ่งเอาไปแกงเผ็ดกินแกล้มเหล้านะเองเอ้ย อาหารทิพย์ของเทวดาก็ไม่ปาน ครูเคยกินอาหารทิพย์หรือครับ หนุ่มเจริญถามอย่างสนใจถึงข้าไม่เคยแต่ข้าก็รู้ มีอะไรในโลกนี้บ้าง คนอย่างไอ้ชิ้นไม่รู้ คนยังไม่ส่างเมาคุยโว ไม่จริงมั้งครับ ผมว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่คนเราไม่รู้ หนุ่มน้อยขัดขึ้น แต่ต้องไม่ใช่ไอ้ชิ้น ไม่เชื่อเองลองถามมาสิ ถามอะไรก็ได้รับรองว่าข้ารู้หมดทุกอย่าง ตกลง ถ้าอย่างนั้นผมขอถามสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด คือผมอยากทราบว่า ขนคิ้วครูมีกี่เส้นครับ คนถูกถามชะงักนิดหนึ่ง แต่แล้วก็ตอบว่า ห้าร้อยเส้น ครูทราบได้ยังไงครับ เออน่ะ ข้าตอบได้ก็แล้วกัน ถ้าเองไม่เชื่อ ก็ลองนับดู ถ้าเช่นนั้นผมเชื่อก็ได้ครับ เขาว่าด้วยคร้านที่จะพิสูจน์ นั่นไง บอกแล้วว่าคนอย่างไอ้ชิ้นไม่มีอะไรที่มันไม่รู้ คนเป็นครูถือโอกาสคุย ถ้าเช่นนั้นผมขออีกหนึ่งคำถาม มักกะลีผลมีจริงหรือเปล่าครับ คนถูกถามทำหน้างงเพราะไม่เคยได้ฟังเทศมหาชาติ ทั้งยังไม่เคยมียายคอยเล่าให้ฟัง อะไรของเองว่าไอ้ผลที่ว่าน่ะ ลองขยายความหน่อยสิ มักกะลีผลครับ เป็นต้นไม้ที่ออกลูกเป็นคน เขาอธิบาย ไม่มีหรอกไอ้หนู ต้นไม้บ้าบออะไรจะออกลูกเป็นคน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ข้าก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็น คำตอบของครูชิ้นทำให้หนุ่มน้อยลังเลใจ เขาควรจะเชื่อคนขี้เหล้าอย่างครูชิ้น หรือว่าเชื่อผู้ทรงศีลทรงธรรมอย่างยาย และหลวงพ่อช้างดีหนอ เรื่องนี้เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ รอให้บวชเสียก่อนเท่านั้น เลิกพูดเรื่องเหลวไหลกันได้แล้ว วันนี้เราจะเรียนวิชายิงนกกัน ข้าเป็นคนสอนให้ เองนั่งลงและตั้งใจฟัง นี่วิธียิง ให้ยกปืนเสมอไหล่ หันปากกระบอกไปทางฝูงนก ที่กำลังเกาะอยู่บนกอบัวนั่น พอเล็งเสร็จก็ทำให้มันตกใจ มันก็จะพากันบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เองก็เล็งปืนไว้ที่พวกมัน รอจังหวะให้มันบินเรียงกันเป็นเส้นตรงแล้วค่อยยิง รับรองว่าร่วงเป็นร้อยเลย ข้าจะแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง คนสอนเล็งปลายกระบอกปืนไปที่ฝูงนกกระสา เอาละ เอ็งส่งเสียงดังๆให้มันตกใจสิ หนุ่มน้อยจึงออกเสียง ชิว ชิวดังๆ ฝูงนกตกใจพากันบินทะยานสู่เวหา ครูชิ้นรอจังหวะที่มันบินเรียงกันเป็นเส้นตรง มือที่จับปืนสั่นละริกเพราะฤทธิ์สุรา แล้วนิ้วชี้ข้างขวาก็ลั่นไก เสียงปืนดังสนั่นจนท้องทุ่งสะเทือนไหว ฝูงนกนั้นร่วงลงมาประมาณครึ่งฝูง ส่วนที่เหลือก็พากันบินแตกฝูงหนีเอาตัวรอด ทำไมหนีไปได้วะ คนเป็นครูรู้สึกเสียหน้าด้วยอุตส่าห์คุยไว้เสียดิบดี ขอผมลองมั่งได้ไหมครับ คนเป็นครูส่งปืนให้ หนุ่มน้อยรอจนฝูงนกใหม่ พากันมาเกาะบนกอบัว คราวนี้ครูชิ้นเป็นคนส่งเสียงให้มันตกใจ เมื่อลูกศิษย์ลั่นไก ปรากฏว่านกตกลงมาทั้งฝูง คนเป็นศิษย์ดีใจที่ได้เป็นอติชาติศิษย์ หากคนเป็นครูรู้สึกริษยาที่ศิษย์เกินหน้าเกินตาตน จึงบอกหนุ่มน้อยว่า ขอข้าลองอีกที เด็กหนุ่มส่งปืนให้ คนทั้งสองย้ายจากจุดเดิมไปหาที่ซุ่มซ่อนตัวใหม่ ครั้งนี้ครูชิ้นตั้งใจเต็มที่ แต่เพราะมือสั่น ผลจึงออกมาเหมือนเดิมอีก เอ็งลองบ้าง แกส่งปืนคืนให้ลูกศิษย์ หนุ่มน้อยพอจะรู้ถึงความรู้สึกของคนเป็นครู เขาตั้งใจว่าคราวนี้จะแกล้งยิงให้พลาดไปสักนิด ให้เหลือนกไว้สองสามตัวที่บินหนีไปได้ เมื่อเขาลั่นไก ก็ปรากฏว่านกร่วงลงมาทั้งฝูงเหมือนครั้งที่แล้ว แต่มีตัวหนึ่งไม่ถึงกับตาย เพียงแค่ปีกหักบินไม่ได้ มันตกลงมาบนคันนา แล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิต เด็กหนุ่มวิ่งไล่ตามและตะครุบตัวไว้ได้ เจ้านกตัวนั้นคงจะโกรธจึงจิกมือเขาเต็มแรงจนเลือดพุ่ง ด้วยความแค้น หนุ่มเจริญหักคอถลกหนังหัวมันออกมา แล้วก็เหวี่ยงทิ้งในลักษณะคอยังหักห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้น